สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชาวบ้านยังไม่อยากจะเชื่อ เผยนิสัยแท้จริงเจ้าอาวาสหนุ่มเปสาว ชาวบ้านเผยนิสัยเจ้าอาวาสหนุ่ม แบกย่ามไปหาสาวที่สุพรรณ จากกรณีมีพระภิกษุรูปหนึ่งท่าทางมีพิรุธเดินทางมาหาหญิงสาวรายหนึ่ง ตรวจสอบเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งพระรูปดังกล่าวอ้างว่าจะมาตามหาหญิงสาว ซึ่งเป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน เพื่อทวงถามเรื่องเงินที่โอนให้ แต่เมื่อเค้นสอบถามไปมากๆ จึงยอมรับสารภาพว่า รู้สึกตกหลุมรักหญิงสาวคนดังกล่าว หลังออกพรรษาจึงได้แอบนำเงินกฐินส่วนหนึ่ง ยักย้ายถ่ายโอนเข้าบัญชีของทางวัดที่ใช้ชื่อตัวเองในการเบิกถอนได้ โดยไม่ผ่านบัญชีวัดที่มีกรรมการในการเบิกถอน และก็โอนให้หญิงสาวทั้งหมด สี่แสน บาท ล่าสุดจากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ได้รับการยืนยันว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนมีพิธีทอดกฐินจริง ส่วนพฤติกรรมของเจ้าอาวาสรู้สึกตกใจ ส่วนตัวแล้วก็ไม่เห็นว่าเจ้าอาวาสรูปนี้จะสุงสิงกับชาวบ้าน เพราะเห็นเป็นวัดป่าสายปฏิบัติธรรมด้วย จะเห็นก็เพียงท่านออกมาบิณฑบาตตอนเช้าบ้าง หรือออกมาดูพระที่ตลาดพระในตำบลบ้าง เท่านั้นเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ